มีครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมในป่าช้ากลางกรุงราชคฤห์ มีพราหมณ์จำนวน4 คน ได้ยื่นข้อท้าทายถามพระองค์ว่า สัตว์ทั้งหลายมีองค์ประกอบอย่างไรจึงเรียกว่าคน พระองค์ทรงไม่ตอบตรงๆ แต่ทรงชวนให้ไตร่ตรองด้วยอริยสัจ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เมื่อพราหมณ์ทั้งสี่ตั้งสติ ฟังอย่างตั้งใจ จึงเข้าใจว่าคนเกิดจากขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ประกอบรวมเป็นชีวิต เมื่อแยกขันธ์ออกจากกัน ชีวิตก็เป็นอนิจจัง ไร้ตัวตนถาวร ท้ายที่สุดพราหมณ์ทั้งสี่ก็ได้กราบทูลขออุปสมบท เพราะเห็นจริงตามคำสอน พระพุทธองค์ทรงสรุปให้พวกเขารู้ว่า ไม่ใช่เพียงคำตอบที่สำคัญ แต่เป็นการเอาใจไปสัมผัสกับความจริง เมื่อเรารู้จักปล่อยวางขันธ์ทั้งห้า ยึดมั่นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นตัวตน ทุกข์ย่อมคลี่คลาย เบิกบานนั้นจึงคือการรู้แจ้งในธรรม